ครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปวิธีการดูแลรักษาของเรื่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นรุ่นฮอ3ช่องนะที่จำหน่ายอยู่นะครับ พื้นฐานหลักการทั่วๆไปของฮอพวกนี้คือว่า ตัวเขาเองนะครับมันเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์1เซลล์อยู่ข้างในนะครับ บางครั้งเนี่ยบางกรณีคนเขาไปเล่นแล้วนะครับ ลืมปิดสวิตช์อย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ไฟจะติดอยู่ข้างหน้า นะครับ แล้วก็วางไว้จนแบตเตอรี่หมด มันจะมีปัญหาต่อไปคือเรื่องของ ครั้งต่อไปเวลาเราเล่นนะครับ แบตเตอรี่เขาหมดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งในต้นคลิปไปแล้วว่ามันเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ซึ่งถ้าเกิดไฟมันหมดเมื่อไหร่มันจะชาร์จไม่เข้านะครับ มันจะเสียทันทีนะครับ อันนี้แจ้งก่อนเพราะนั้นเวลาเล่นเสร็จแล้วให้ปิดด้วยนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เจอบ่อยๆคือบางครั้งเนี่ยเราเล่นอยู่นะครับแบตเตอรี่มันอ่อน ก็พยายามจะบินก็ลากไปกับพื้นเนี่ยลากลากไปลากเหมือนรถเลยครับ ลาก drift ไปเรื่อย จนเครื่องมันตัดการทำงาน อย่างนี้บอกก่อนนะครับ เสียเหมือนกันนะครับ เสียเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันโวลต์ตกเยอะๆ หลักการของแบตเตอรี่ลิเธียมก็คือ อย่าให้ต่ำกว่า3โวลต์นะครับ อย่าให้ไฟมันต่ำถ้าไฟมันต่ำปุ๊บมันก็จะมีปัญหานะครับก็คือมันจะชาร์จไฟไม่เข้า อันนี้พื้นฐานของการเล่นฮอพวกสไตล์อย่างนี้เหมือนกันทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับที่เป็นฮอแนะนำนะครับ อย่าเล่นให้หมด รู้สึกว่าบินไม่ขึ้นแล้วก็ตัดซะนะครับ จุดหยุดเล่นปิดสวิตช์นะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วิธีการเล่นนะครับ มีคำถามถามเข้ามาก็คือ พี่ทำไมเอาไปแล้วมันบินไม่ขึ้น นะครับ หลักการเลยเราต้องเปิดสวิตช์ตัวลำก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ จากนั้นดัน stick ขึ้นทีหนึ่งลงทีหนึ่งนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราไปใช้ลักษณะนี้ ผมถืออยู่ ถืออยู่ในมือนะครับ แล้วก็วางแล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับ ถามว่ามันติดไหมมันติดนะครับ ติดแน่นอน แต่ปัญหาต่อไปคือหางมันจะไหล หางมันจะเอียงนะครับ มันจะไม่กันให้นะครับ ก็แนะนำให้เราทำขั้นตอนแบบที่ผมทำตอนแรกนะครับ ก็เปิดสวิตช์ตัวลำนะครับ เปิดสวิตช์โดรนเอ้ยฮอนะครับขอโทษ แล้วก็เร่งคันเร่งขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้มาดูในฟังก์ชันของฮอรุ่นนี้นะครับ พื้นฐานหลักๆ มันมีอะไรไม่ซับซ้อนนะครับ จะมีปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มหมุนๆเอาไว้สำหรับ trim นะครับ trim นี่หมายความว่า บางครั้งเราเร่งนะครับ ดูอาการนะครับ หางไหลเห็นไหม หมุนไปทางซ้ายเองนะครับ เราค่อยๆปรับตรงนี้นะครับจนมันนิ่งก็ค่อยหมุนหมุนสวนไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยจนหางมันหยุด นะอาการมันจะดีขึ้นเนี่ยผมค่อยปรับทีละนิดทีละนิด นี่จนหยุดนะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้เราก็พร้อมเล่นแล้วบินได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองบินกัน เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะบินมันจะมีปุ่มอีก 2 ปุ่มอยู่ด้านนี้ด้านบนนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม speed low speed high นะครับ ความเร็ว 1 ความเร็ว 2 นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม demo บินอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราทดสอบบินกันเป็นยังไงดู ก่อนทำการบินนะแนะนำให้เอาไปชาร์จก่อนนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ ต่อสาย USB เข้ากับที่ชาร์จนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเต็มไฟมันก็จะดับนะครับ ทิ้งไว้กด on ดันขึ้นลงทีนะครับ โอเค ไป คันเร่งมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานี้จะเป็นด้านบังคับทิศทางนะครับ อันนี้หมุนขวานะครับ หมุนซ้ายนะครับ เดินหน้านะครับ ดันผลักขึ้นนะครับ ผมลองปรับ speed 2ตรงนี้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะฮะ โอเค มาดูในฟังก์ชันที่เป็น Demo Mode นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลองเลย กดนะครับ ทำงานนะครับ ไปอัตโนมัติเลยนะ เนี่ยหมุนเองนะครับ แต่เราต้องคอยบังคับเรื่องทิศทางมันด้วยนะครับ บังคับเรื่องเนี่ยระดับความสูงนะครับ อันนี้ Demo Mode นะครับ กลับมา โอเคฮะง่ายๆไม่ยาก ลงจอดีกว่า